สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า แล้วก็การสร้างแพทเทิร์นในรูปแบบต่างๆนะคะ คลิปนี้มาดูวิธีการทำแพทเทิร์นเสื้อง่ายๆ เสื้อคอกลม คอกว้าง สวมหัวนะคะ แขนยาว ปลายแขนรูด แล้วก็กุ้นเย็บ มีวิธีการทำที่ไม่ยากค่ะ ซึ่งถ้าใครใช้ผ้าชีฟองนิ่มๆ ก็ทำเป็นเสื้อ2ชั้นเลยค่ะ มีวิธีการทำที่ไม่ยากมาดูกันเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เตรียมกระดาษมาสักหนึ่งแผ่น จะเป็นแพทเทิร์นสำเร็จรูปนะคะ ไซส์ M จากด้านบนให้วัดลงมาสักหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ ตีเส้นเลยค่ะ จะทำชิดริมกระดาษนะคะ จากริมกระดาษวัดเข้าไป8 เซนติเมตร ในส่วนนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางหน้านะคะ จะเป็นสันทบ ความยาวตัวเสื้อ 60 ถึง 63 นะคะ จะกำหนดที่ 60 นะคะ ตีเส้นลงไปเลยค่ะ ความกว้างของตัวเสื้อจากจุดนี้นะคะ ให้วัดออกไป 24.5 ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้น ตีเส้นให้เห็นชัดๆนะคะ จะได้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก่อนนะคะ จากจุดนี้เวลาวางสันทบนะคะ ให้เผื่อผ้าออกมา 4-5 เซนติเมตรนะคะ เพื่อที่ผ้าจะได้ไม่ขาดนะคะ ในจุดนี้ วัดลงเป็นคอลึก 9.5 เซนติเมตร หรือว่า 10 เซนติเมตร ความกว้างของเส้นข้างคอ 7.5 แล้วก็โค้งคอหน้าค่ะ ตะเข็บไหล่ 10 เซนติเมตร จุดนี้นะคะให้วัดลง 4 เซนติเมตร แล้วก็จากเส้นข้างคอวัดออกเป็นเส้นตะเข็บไหล่ให้ได้ 10 เซนติเมตร ซึ่งจะห่างจากจุดนี้ 4 เซนติเมตรค่ะ จากจุดนี้จะเป็นวงแขนนะคะ ให้วัดลง 21.5 ด้านนี้ก็ 21.5 จุดนี้ก็ตีเส้นเชื่อมกันเป็นเส้นอก จากปลายตะเข็บไหล่ ตีเส้นขนานลงมาที่เส้นอก เส้นนี้ให้แบ่งครึ่งวัดเข้า 0.3 เซนติเมตร แล้วก็โค้งวงแขนชิ้นหน้าค่ะ ชายเสื้อให้วัดออกไป 2 เซนติเมตรเป็นความบานนะคะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นใต้รักแร้ค่ะ แล้วก็วัดขึ้น 1 เซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้ ชายเสื้อให้แบ่งครึ่งจากเส้นข้างตัวมาถึงกึ่งกลางหน้าจุดนี้นะคะ แล้วก็โค้งเส้นใหม่ค่ะ เสื้อตัวนี้ถ้าตัดด้วยผ้าชีฟองก็ทำเป็น2ชั้นนะคะ จากจุดนี้ก็ให้วัดขึ้น2เซนติเมตร ตัดกับผ้าชีฟองก็สวยดีค่ะ ชิ้นหน้าก็เรียบร้อยนะคะ เวลาวางผ้าชิ้นหน้าก็วางสันทบนะคะ แล้วก็อย่าลืมในส่วนนี้ให้เผื่อนะคะ ในส่วนของสันทบให้เผื่อขึ้นมา เวลาทำเป็นจีบทวิตผ้าจะได้ไม่ขาดหายไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของใครที่ทำกับผ้าชีฟองบางๆ ก็ทำเป็น2ชั้นนะคะ ในส่วนรอบคอก็ใช้วิธีการเย็บ แล้วก็คลิปโดยรอบ แล้วก็พลิกกลับด้านก็จะสวยดีเหมือนกันค่ะ ชายเสื้อก็อาจจะใช้วิธีการม้วนเย็บนะคะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ ชิ้นหลังก็ให้วัดลง2เซนติเมตร ตีเส้นเลยค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางหลังนะคะ จะทำชิดริมกระดาษเลยค่ะ ก็วัดเป็นความยาว 60 เซนติเมตร ความกว้างเท่ากับชิ้นหน้าคือ 24.5 ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ตีเส้นให้เห็นชัดๆนะคะ ก็จะตีเส้นเป็นสี่เหลี่ยมก่อนค่ะ คอกว้างเท่ากับชิ้นหน้าคือ 7.5 คอหลังลึก 3 เซนติเมตร โค้งคอหลังค่ะ รักแร้วัดลง 21.5 ด้านนี้ก็ 21.5 ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ตะเข็บไหล่ วัดออกไปก่อนนะคะ 10 เซนติเมตร แล้วก็วัดลง 4 เซนติเมตร จากจุดนี้ก็วัดออกไปเป็นเส้นตะเข็บไหล่ให้ได้ 10 เซนติเมตร โดยที่ให้ห่างจากเส้นบน 4 เซนติเมตร ปลายตะเข็บไหล่ตีเส้นมาที่เส้นด้านล่างค่ะ แล้วก็แบ่งครึ่ง วัดเข้าสัก 0.2 เซนติเมตรนะคะ นิดหนึ่งค่ะ แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหลัง ซึ่งจะโค้งน้อยกว่าชิ้นหน้าค่ะ กึ่งกลางหลังนะคะให้วัดลง 4-5 เซนติเมตรค่ะ ชายเสื้อด้านข้างวัดเป็นความบานออก 2 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็ให้วัดขึ้น 1 เซนติเมตร ในส่วนนี้ก็แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็โค้งเส้นใหม่ค่ะ จากจุดกึ่งกลางหลังนะคะ ก็วัดขึ้น 2 เซนติเมตร ซึ่งจะเป็นเสื้อตัวด้านในนะคะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ชิ้นหลังเวลาวางผ้า ก็วางสันทบนะคะ ก็วิธีการทำก็เหมือนชิ้นหน้า ถ้าทำ2ชั้นในส่วนของรอบคอเวลาเย็บก็ คลิปนะคะ เพื่อจะกันรั้ง แล้วก็พลิกกลับด้าน ซึ่งเส้นรอบอกนะคะ เมื่อทำเสร็จจะอยู่ที่ 39 นิ้วครึ่งนะคะ ไซส์ M ค่ะ ก็วัดรอบวงแขนดูนะคะ ได้กี่เซนติเมตร ก็จดไว้นะคะ ต่อไปก็มาทำแขนเสื้อกันค่ะ ด้านบนก็ให้วัดลงมาสัก2 เซนติเมตรนะคะ จะกำหนด ความกว้างของวงแขน 36 เซนติเมตรค่ะ ความยาวของแขนเสื้อจะสมมุติที่ 53 เซนติเมตรนะคะ หรือว่าใครจะสั้นหรือว่ายาวกว่านี้ก็ได้ค่ะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ตีเส้นให้เห็นชัดๆนะคะ 36 แล้วก็แบ่งครึ่ง ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดหัวแขน ตีเส้นเชื่อมกันก่อนนะคะ จุดหัวแขนให้วัดลง 14 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็จากหัวแขน ก็ตีเส้นทะแยงมุมนะคะ จะแบ่งเป็นแขนชิ้นหน้า แขนชิ้นหลัง ด้านนี้ก็จะเป็นแขนชิ้นหน้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นแขนชิ้นหลัง ก็ให้แบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันค่ะ จุดนี้ก็เหมือนกันค่ะ แขนชิ้นหลังจุดแรกให้วัดออกมานะคะ 2.5 เซนติเมตร แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ จากเส้นนี้ถึงจุดนี้นะคะ ให้แบ่งครึ่ง แล้วก็วัดเข้าครึ่งเซนติเมตรนะคะ ในจุดนี้ แขนชิ้นหน้า ส่วนนี้ก็วัดขึ้นไป
2 เซนติเมตร
แล้วก็ส่วนนี้กับส่วนนี้นะคะ ให้วัดลง 1 เซนติเมตร แล้วก็วิธีโค้งหัวแขนให้เส้นไม่หักนะคะ ให้ใช้ไม้โค้งนะคะ วางจุดที่1กับจุดที่1ของแขนชิ้นหน้าแขนชิ้นหลังนะคะ ถ้าใช้ไม้โค้ง เส้นจะไม่หักนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้โค้งให้สวยงามนะคะ ใช้เส้นลากมาค่ะ ให้เส้นกลืนกันให้สวยงามค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ ขออนุญาตหมุนนะคะ โค้งให้เส้นกลืนกันให้สวยงามค่ะ ส่วนปลายแขนให้เก็บเข้า 2 เซนติเมตร ตีเส้นให้เห็นชัดๆนะคะ ในส่วนของปลายแขนเย็บรูดค่ะ สัก3ครั้ง แล้วก็รูดให้พอดีกับรอบข้อมือนะคะ แล้วก็อาจจะติดกระดุมสัก1เม็ดก็ได้ค่ะ ทำเป็นไส้ไก่ติดกระดุม แล้วก็กุ้นค่ะ มาวัดวงแขนดูนะคะ ก็อยู่ที่เกือบเกือบ48นะคะ ตัวเสื้อ 46 ถ้าใครต้องการให้หัวแขนช่วงนี้รูดมากกว่านี้ก็เผื่อออกไปนิดหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็รูดที่หัวแขนค่ะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิป ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ